สวัสดีครับแบงค์ครับวันนี้พาน้องวุ้นมาทำ Dirty Martini ครับเป็น Vodka Dirty Martini นะครับเริ่มจากการใส่มะกอกก่อนเลยหนึ่งเม็ดลงไปใน shaker แล้วก็ใช้น้ำมะกอกดองนะครับ สิบมิลลิลิตร Dry Martini Vermouth ครับ สิบมิลลิลิตร แล้วก็เป็นวอดก้าครับ หกสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จปุ๊บ ก็เอา muddle นะครับกดในตัวของมะกอกไปนิดหน่อย อ่ะ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับก็ใส่น้ำแข็งนะครับเลือกน้ำแข็งก้อนแน่นๆหน่อยครับ แล้วก็เตรียม shake เลยครับ ไป shake เร็วๆแรงๆรัวๆเลยครับ ให้แหลกเลยครับ เมื่อ shake เสร็จปุ๊บ ก็เคลียร์แก้วที่เรา chill ไว้นะครับ และทำการ double strainer นะครับเป็นการกรองสองชั้นเพื่อไม่ให้เศษมะกอกตกลงไปในแก้วนะครับ นี่ แล้วก็ตกแต่งด้วยมะกอกครับหนึ่ง สอง แล้วก็สามครับใส่ลงไปเลยเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วอุ้ยหกไอ้วุ้น สุดท้ายอย่าลืมดื่มไม่ขับนะครับ